โบอยู่กับสำนักข่าวพลังมดนะคะ แล้วก็เราอยู่บนถนนสุขุมวิทเลย ตรงข้างหลังเนี่ยคือแยกอโศก แล้วก็ ไล่ไปนี่ก็คือจะไปทางเอ็มโพเรียม เดี๋ยวเราเราจะได้เดินไปแล้วก็จะได้เห็นบรรยากาศของความเงียบ แต่สิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราในวันนี้คือเราอยากจะมาหาเพื่อนร่วมชาตินะคะ พี่น้องประชาชนที่ได้ได้รับผลกระทบ เพื่อจะพูดคุยกันว่าช่วงนี้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปด้วยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ขออนุญาตนั่งด้วยเลย อันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
ดูหมอครับ
อ๋อดูหมอแล้วเอ่อปกติอาชีพคือเป็นหมอดูเลยไหมคะ
ก็เป็นหมอดูด้วยแล้วก็ปล่อยพระด้วย
อ๋อแล้วทำไมวันนี้ถึงเลือกตรงนี้คะ
ก็พอดีร้านเขาปิดวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ
จากวิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็การประกาศล็อกดาวน์กรุงเทพเนี่ย มีผลยังไงกับชีวิตเราบ้างค่ะ อยากให้ช่วยเล่านิดนึงนะคะ
อ๋อก็ ก่อนเคอร์ฟิวก็ได้อยู่ วันละพันนะ บางทีก็เคยได้ถึงสี่พันสามพัน แต่ตั้งแต่นายกประยุทธ์ก็เศรษฐกิจมันก็ down มาเรื่อยๆนะแต่ว่าหมอดูก็พออยู่ได้อยู่ แต่ว่าพอประกาศมาตรการต่างๆเนี่ย มันก็กระทบไปหมดแหละครับนะ
ก็คือเรามีลูกค้าน้อยลง ปกติลูกค้าของเราเป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติคะ
ก็ทั้งไทยทั้งต่างชาติโดยมากจะต่างชาตินะครับ
ค่ะ
คนไทยก็ไม่ค่อยมีตังค์ดูหรอก <laughs> นะร้อยเดียวอะไรเงี้ยก็โอเค
อ๋อ แล้วตอนนี้คนต่างชาติยังมาดูหมอกับเราอยู่ไหมคะ
ก็ตั้งแต่เคอร์ฟิวก็แทบจะไม่มีเลยครับ <laughs> มีแต่คนมาให้ฟรีๆสามร้อยก็มี อาจจะสงสารเรานะ
ค่ะ
สองร้อยก็มี
งั้นตอนนี้เฉลี่ยแล้วเรามีรายได้อยู่วันละเท่าไหร่คะในช่วงหลังจากประกาศเคอร์ฟิวมาเนี้ยค่ะ
อ๋อหลังจากเคอร์ฟิวนี่บางวันก็ไม่ได้เลยสักบาทครับ
อ๋อ
จากที่เคยได้วันละห้าร้อยพันหนึ่งสามร้อย บางทีทำงานแป๊บเดียวก็ได้แล้วสามร้อยห้าร้อยนะวินมอเตอร์ไซค์ แถวหมู่บ้าน พวกขายของตามห้างเซ็นทรัลเวสเกตอะไรพวกนี้ก็แย่หมดเลย นะ
แล้วเรามีแผนการยังไงต่อไปคะสมมติว่าอย่างเงี้ยเมื่อกี้บอกว่าบางวันไม่ได้เงินเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วคิดว่าถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนเราคิดว่าเรายังสามารถอดทนอยู่ได้จนถึงตอนนั้นไหมคะ
ก็จริงๆมันก็มันมีภาระต้องช่วยคนอื่นนะนะบางทีเอาแพรวพระเขามาปล่อยก็ปล่อยไม่ได้ ห้างก็ปิดศูนย์พระก็ปิดทุกคนก็หวังเรา จริงๆถ้าผมอยู่บ้านผมก็กินมาม่าก็อยู่ได้แล้วแปดบาทห้าบาทใส่ไข่นะ อันนี้เราออกมาก็บางทีก็เสียค่ารถห้าสิบร้อยก็ไม่ได้เลยเลยอาศัยว่ามีบัตรรถเมล์ก็โอเค
อ่าแล้วพี่กลัวไหมคะ
อ๋อ
กลัวติดกลัวติดโควิดไหมโดยเฉพาะเรามานั่งแบบอยู่ข้างทางแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อโควิดไม่กลัวกลัวมาตรการโควิดนะครับ ผมก็ดูฝรั่งมาเป็นร้อยก็ไม่เห็นติดโควิดเลยเลยอันนี้
ที่ได้สมัครที่เขาให้สมัครรับเงินเดือนละ ห้าพัน บาทได้สมัครไปไหมคะ
ก็สมัครไปงั้นแหละหลานให้สมัครตอนแรกเขาตีมาว่าอะไรอ่ะข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องเลยอะ ลงทะเบียนไม่สำเร็จ แต่ตอนหลังหลานก็ลงให้ใหม่ก็ไม่รู้นะก็เผื่อได้ก็ไม่ได้หวังเลยครับ
อ๋อ
ขืนหวังก็อาจจะอดตายก่อนนะครับ ยาหอมนะเราต้องช่วยตัวเอง
โอเคค่ะแล้วพี่มีแมสพอใส่ไหมคะ
อ๋อก็ไม่ค่อยมีหรอกครับ
<laughs> เดี๋ยว ขออนุญาตให้ไว้อันหนึ่งนะคะเพราะว่ามีคนให้มา
ขอบคุณมากครับ
หลายอันขอบคุณนะคะค่ะ
อ่าวันนั้นก็ไปเข้าแถวซื้อนะ
อ๋อ
บิ๊กซีอ่ะ
ได้
ก็
เขาขายยังไงคะ
อะไร ก็บิ๊กซีของธงฟ้านะก็ สี่อันสิบมันก็โอเคอะแต่ว่าเข้าแถวเป็นชั่วโมง ทำไมเขาไม่ปล่อยทีเดียวเขาเป็นรอบๆไงไม่ไม่เข้าใจนะ
อ๋อ
ก็ตั้งแต่เด้งอธิบดี กรมการค้าภายในก็ผมเห็นด้วยนะ
อืม
เพราะผมก็ไม่รู้ว่าเขาทุจริตหรือไม่แต่ว่า บางคนเขาก็รับมาแหล่งละสิบห้าบาทมาขายยี่สิบนะ แล้วก็อาจจะโดนจับหรืออะไรเวียดนามอะไรหลายอย่าง
ค่ะ
อันนี้พูดมากไม่ได้มันเป็น มันเป็นขบวนการอ่ะ เราอย่าไปยุ่งเขาเลย เพราะว่า
เดี๋ยวถ้าถ้ามีการประกาศเคอร์ฟิวแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงสมมุตินะคะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยคิดว่าจะปรับตัวยังไงต่อไปคะ
อ่าผมว่าแค่หกโมงเย็นก็แย่แล้วนะ ตะกี้เห็นเขามีโครงการบวชเลยไม่รู้อาจจะหนีไปบวชสักพักมั้ง <laughs> เพราะแต่ก่อนผมเคยไปบวชอยู่
ว่าอาจอาจจะไปบวชถ้าเกิดว่ามีเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงโอเคค่ะ
อาจจะวุ่นวาย ก็ดีกว่าไปกระโดดน้ำตายนะสามสามสาวอ่ะ ผมก็ไม่รู้เขาเครียดเรื่องอะไรนะขอให้นายกท่านฉลาดมากกว่านี้นะ ตัดสินใจด้วยสมองนะ
ค่ะ
อย่าใช้แต่อารมณ์
โอเค
แล้วก็บางทีหมอก็ควรจะให้ข้อมูลมากกว่านี้ จริงๆผมก็ไม่อยากว่าท่านสามารถเอาม็อบอยู่นะแต่ผมว่าโควิดท่านเอาไม่อยู่หรอก เพราะว่ามันไปทั่วโลกนะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะขอให้โชคดีค่ะ
ต้องกินแต่
ค่ะ โอเคอันนี้เป็นผู้ได้รับผลกระทบรายแรกนะคะก็เคยเป็นหมอดูนะคะได้รายได้วันละเป็นหลายพันตอนนี้ก็เหลือรายได้วันหนึ่งไม่กี่ร้อยหรือว่าบางวันก็ไม่ได้เลยอันนี้ที่ปิดอยู่ส่วนใหญ่มันจะเป็นร้าน tailor ค่ะเป็นแบบร้านตัดสูทอะไรเงี้ยเพราะว่าถนนสุขุมวิทนะคะก็จะมีร้านตัดเสื้อผ้าเยอะก็จะเป็นร้านที่ปิดอยู่ส่วนนี้เป็นร้านนวดเดี๋ยวเราลองเสี่ยงดวงดูนะคะว่าจะมีคนให้สัมภาษณ์ได้หรือเปล่านะคะ เหมือนเขาจะปิดประตูไว้แล้วก็อาจจะอยู่ข้างในแล้วก็ไม่เห็นเรานะ สวัสดีค่ะ Hello, uh, are you I'm um, reporter. Are you happy to be interviewed about the the COVID crisis and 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 your life as a a traveler or a resident? Thank you. Where are you from?
United States?
Um, after the crisis here in Bangkok and with the lockdown and the curfew, how did it affect you?
A little bit, because you can't go out to the restaurants as much. You can't uh, But I understand why we have to do it. It's uh, for safety reasons and to help not spread the virus. So I'm a guest in the country, so I'm going to follow the rules.
And do you still feel safe here, or do you feel like you want to go back to the States soon?
No, I feel safe here. No problem.
Oh, thank you.
No, I'm just uh, thankful to be here, and any, anything I can do to help the Thai people out, no problem.
Do you encounter any problem where people feel like you may be infected and they feel like they don't want to get near you?
No, never.
Not yet. <laughs>
Not yet, anyway, no.
Okay, so I hope you have a good stay. Thank you very much.
You too. Thank you.
Thank you. ค่ะ นั่นก็เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ เมื่อกี้นี้โบก็ถามเขาว่าเขามาจากที่ไหนนะคะ เขาก็มาจากสหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นประเทศที่มีการติดเชื้อมากกว่าเรา อย่างนั้นดังนั้นเขาก็ยังรู้สึกปลอดภัยที่จะอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ยังไม่ยังไม่ได้ถูกสังคมรังเกียจอะไรนะคะ ก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมืออาจจะมีความไม่สะดวกสบายเล็กน้อยจากการที่แบบไม่สามารถจะไปใช้บริการตามห้างร้านแล้วก็ร้านอาหารต่างๆได้ค่ะ ก็ถ้าดูตามถนนตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะโล่งนะคะปกติแล้วสุขุมวิทการจราจรในตอนสี่โมงเย็นแบบนี้ก็จะค่อนข้างติดขัดนะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างสักนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ ขอคุยด้วยหน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ ปกติถ้าก่อนช่วงที่มีโควิดเนี่ยบรรยากาศแถวนี้แล้วก็งานของวินมอเตอร์ไซค์แน่นไหมคะ
แน่นครับลูกค้าก็จะเยอะแต่พอเริ่มมีมาปุ๊บทุกอย่างก็หายหมด
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แบบว่างานผู้โดยสารที่หายไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
โหเอาไปแปดสิบเลยครับ
หายไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อแต่ว่าพวกเราก็ยังขับกันอยู่เท่าเดิม
ใช่ครับเพราะเราต้องกินต้องใช้อะครับเราก็ต้องมาครับมานั่งอยู่เงี้ยครับได้ไม่ได้ก็ต้องมา
แล้วแล้วเราปรับตัวยังไงบ้างคะ อย่างเราเราต้องมีการแบบรับส่งอย่างช่วงนี้เขามีการรับส่งอาหารกันเป็นเหมือนบริการ Grab แบบนี้ค่ะ เราต้องทำอะไรแบบนั้นด้วยไหมคะ
เราก็วิ่งเสริมนะครับเพื่อความอยู่รอด
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้เอ่อถ้าถ้าคิดรายได้ที่หายไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
โหจะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็เยอะอยู่ครับก็เอาไปสักแปดสิบเหมือนกันเพราะว่ามันหายไปเยอะมาก
ได้ลงทะเบียน ห้าพัน บาทกับเขาด้วยไหมคะ
ลงทะเบียนมันลงไปครับ
แล้วได้ได้คำตอบหรือยังคะ
ยังครับ
อ๋อแล้วคิดว่าจะได้ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วอาชีพแบบนี้น่าจะเข้าข่ายได้รับความช่วยเหลือใช่ไหม
ก็คิดว่าน่าจะได้ครับ
ตอนนี้ก็คือรอคำตอบอยู่
ใช่ครับ
ตอนนี้โอเคผลกระทบหลังจากการล็อกดาวน์หรือหลังจากมีเคอร์ฟิวอะค่ะต่างจากช่วงช่วงก่อนหน้านั้นยังไงบ้างคะ
อืมก็หน้ามือไปหลังมือเลยอะครับ ซึ่งจากที่เมื่อก่อนคึกคักมากรถก็ติดอะไรเงี้ยก็พอเรารถติดผู้โดยสารก็จะกำลังจะใช้บริการของรถจักรยานยนต์เนี่ยรับจ้างแต่พอ ให้อยู่บ้านเนี่ยล็อกดาวน์คนก็ไม่ค่อยออกแล้วก็รถก็โล่งแล้วก็ ไม่ก็มีคนใช้บริการ
ค่ะแต่เขาบอกว่ามันจำเป็นสำหรับการควบคุมโรคเนี่ยค่ะเรามีไอเดียหรือความคิดเห็นว่าอยากจะเสนอแนะทางอื่นๆหรือว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงบ้างมีใครอยากตอบเพิ่มไหม
จริงๆแล้วเราก็เห็นด้วยนะครับคือต้องหมายความว่า ถ้า หมายความว่าควบการควบคุมไม่ให้โรคขยายเลยในเนี้ย ต้องมีมาตรการนี่ว่าอย่างคุณเราล็อกดาวน์สิบวันไปเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงหรืออะไรแล้วแต่นะคือไม่ให้มีการ ก็เรียกอะไรสาธารณะ
อ๋อคือถ้าเกิดว่าจะเคอร์ฟิวก็คือให้มันเบ็ดเสร็จให้มันจบได้จริง
ใช่ใช่เสร็จไปเลยใช่เพราะว่าอันนั้นอ่ะจึงจะอยู่เพราะว่าถ้าสมมติว่าอ้าวห้ามวินมอเตอร์ไซค์ห้ามแท็กซี่แต่สาธารณะอื่น บี ที เอส ก็ยังเปิดเอ็ม
ค่ะ
อาร์ ที ก็เปิดมันก็เหมือนกับคนก็เดินทางมันก็ต้องใครก็ไม่รู้ว่าเราคนนั้นเป็นโรคหรือว่าอะไรมันก็ไม่รู้มันก็เลยขยายอย่างเงี้ยก็สู้เลยว่าถ้าคุณล็อกดาวน์ไปเลยจบ
คือพี่เห็นว่าถ้าเกิดว่าเอ่อจะปิดเลยก็ควรทำให้มันเด็ดขาดมันจะได้จบไวโอเคอันนี้เป็นขับรถขับมอเตอร์ไซค์เหมือน
ใช่ ปิดไปเลยใช่
ค่ะพี่ค้าขาย
กันเหรอคะ อ๋อทำค้าขายอะไรคะ
ขายผลไม้ซอยยี่สิบค่ะตอนนี้พี่ไม่ได้ขาย
แล้วตอนนี้เป็นไงคะพอขายได้ไหมคะ
เงียบมาก
อ๋อแล้วเรามีวิธีปรับตัวอะไรยังไงบ้าง
ก็ต้อง ใช้จ่ายลดน้อยลงอะค่ะ
อ๋อใช้จ่ายแบบไหนหรอตอนนี้ลูกค้าที่มาซื้อส่วนใหญ่เป็นใครคะ
ก็ที่พนักงานทำงานบางส่วน
อืมคนที่ยังคนที่ยังมาทำงานได้อยู่
แต่น้อยมากได้เฉพาะเที่ยง
อ๋อโอเคค่ะมีอะไรอยากฝากถึงรัฐบาลไหมคะ
ก็อยากให้ช่วย <laughs> ในรายจ่ายที่เรา ค่าใช้จ่ายแต่ละวันนะคะที่ไม่พอเพียงกับ
สวัสดีค่ะมีอะไรอยากฝากถึงรัฐบาลไหมคะเกี่ยวกับการแก้ไขวิกฤตโควิดที่มีผลกับชีวิตเราอะค่ะ
ก็เรื่องเงินห้าพันอ่ะ ก็คือพวกวินหรือไม่ก็พวก แม่ค้าหรือขาขายเล็กๆอ่ะโดยที่เขา ไม่มีอะไรรายได้แล้วอ่ะ ก็อยากฝาก ตอนนี้คือพูดตรงๆก็คือกดสมัครเข้าไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับผลอะไรไง
ค่ะ
ก็อยากจะฝาก
แล้วก็อยากได้ตรงนี้มาเร็วๆ
ก็อยากจะได้ตรงนี้มา
แล้วห้าพันคิดว่าพอไหมคะ
ก็ไม่พอก็ต้องพอนะ
อืม ตอนนี้มีวิธีปรับตัวอะไรบ้างไหมคะ
ตอนนี้เหรอ ก็ ก็วิ่งงานข้างนอกด้วยนะถ้าจะรอวินอ่ะไม่ได้แล้ว
อ๋อ
นี่นั่งสองชั่วโมงแล้วยังไม่ได้สักสิบบาทเลย
อ๋อโอเคค่ะ
คนเข้ามา
สู้ๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น สักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าพนักงานเซเว่นเนี่ย น่าจะเป็นที่พึ่งของพวกเราเยอะในช่วงนี้นะคะ แต่ว่า จะลองฟังดูว่าพวกเขาเองเนี่ยได้รับผลกระทบอะไรบ้างหรือเปล่า แล้วก็จากการจากการปิดตอนกลางคืนด้วยนะคะ ว่าเกี่ยวกับวิถีชีวิตกลับบ้านหลังเคอร์ฟิวกันยังไงค่ะ เดี๋ยวไปคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ เมื่อกี้นี้เข้าได้แต่ตอนนี้มีวัดไข้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ย
อ๋อ อันนี้มาตรการใหม่ปะคะ
ต้องวัดตลอด
สัมภาษณ์น้องนิดนึงได้ไหมคะ ให้สัมภาษณ์คนข้างในโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้เข้าเซเว่นละเย็นนะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ตอนนี้ที่เซเว่นเปิดอ่าเปิดกี่โมง ปิดกี่โมงคะ มีมีมีช่วงปิดจากปกติที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้ปิดกี่โมงนะคะ
ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มค่ะถึงตีห้า
อ๋อ ที่ปิด แล้วรู้สึกยังไงบ้าง พอปิดสี่ทุ่มถึงตีห้าวิถีชีวิตเปลี่ยนเยอะไหมคะ
ก็เปลี่ยนค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ลูกค้าก็น้อยลงน้อยน้อยลงด้วย อ่าแล้วก็พนักงานก็กลับบ้านวุ่นวายนิดหน่อย
อืม เราปิดสี่ทุ่ม แต่ว่าเคอร์ฟิวมันก็สี่ทุ่มเหมือนกันป่ะ แล้วเรากลับบ้านได้เหรอ
<laughs> เรากลับบ้านตอนสามทุ่มค่ะ
อ๋อ เราปิดสามทุ่มเลย
ไม่ค่ะคือร้านปิดสี่ทุ่มแต่ว่าจะมีพนักงานผลัดดึกมาผลัดเปลี่ยนเราเราอยู่ผลัดบ่ายเรากลับบ้านสามทุ่มพนักงานผลัดดึกมาสามทุ่มก็จะผลัดเปลี่ยนเวรกัน
อ๋อ แล้วพนักงานผลัดดึกก็คือจะอยู่ในร้านแบบไม่มีลูกค้า
ใช่ค่ะ
จะอยู่เพื่อจัดของอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค แล้วเรื่องรายได้ค่ะ มีการกระทบไหมคะ ไม่แน่ใจว่าเซเว่นระบบการจ่ายเป็นยังไง
แล้วเรื่องงานเรื่องรายได้ไม่มีไม่มีผลกระทบค่ะยังได้ปกติ
อ๋อ แค่ลูกค้าน้อยลง
ใช่
จำนวนพนักงานยังรักษาไว้ได้เท่าเดิม
ใช่ค่ะ
เราก็แค่ต้องกลับบ้านเร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
น่าจะน่าจะชอบกันหรือเปล่า
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
<laughs> ทำไมอะคะ
<laughs> ก็มันมันจะมีผลตรงที่ว่าคือลูกค้าน้อยลงใช่ไหม เราง่วงไง <laughs> เราง่วงไง
<laughs> อ่าเราก็อยากให้มันคึกคักเหมือนเดิม
อ่า ใช่
แล้วการทำงานที่ต้องเจอคนเยอะมากและอยู่ในพื้นที่ปิดอย่างเงี้ยเรามีความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองไหมคะ
ถามว่ามันมีกังวลไหมก็กังวลค่ะแต่ว่าเซเว่นมันมีมันมีมาตรการของเราอยู่แล้ว
อืม
อ่าก็คือเนี่ยแหละค่ะฆ่าเชื้อทุกๆสองชั่วโมง
อ๋อ
มีการให้ เจลล้างมือให้ลูกค้า
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีการนั่นแหละค่ะอย่างที่พี่เห็นด้านหน้า
โอเค ก็ถือว่าเรายังไปได้เรื่อยๆนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นว่าเซเว่นก็ยังแทบจะเรียกว่าไม่กระทบนะคะ ต่อพนักงาน ก็เป็นที่น่าดีใจว่าจำนวนพนักงานยังอยู่ได้เท่าเดิม เข้าใจได้นะ เพราะว่ากะดึกเนี่ยคนก็คงจะไม่เยอะอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็กะกลางวันก็กลับเร็วขึ้นหน่อย ยังรักษาพนักงานไว้ได้เท่าเดิมนะคะ ในฐานะร้านที่ได้รับอนุญาตให้เปิดอยู่ทุกวันนะคะ อ่า ตอนนี้เรามาดู อันนี้เป็นโฮสเทลนะ ก็จะเห็นว่า ปิดไฟนะคะ โฮสเทลเป็นโรงแรมแบบเล็กๆนะคะ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวที่จองมาล่วงหน้า อาจจะผ่านอะไรนะ B อะไรนะ บี แอนด์ บี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ข้างๆก็จะเป็นร้านอาหาร เดี๋ยวเราแอบโผล่ว่าแบบเขาจะยุ่งกันอยู่หรือเปล่า เพราะว่าใกล้จะเย็นแล้วด้วย เดี๋ยวลองเดินเข้าไปเลยนะคะ อันนี้ชื่อว่าร้าน Cute Corner ค่ะ เป็นร้านที่โบเคยสั่ง Delivery อยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดู ก็อันนี้เป็นร้านอาหารที่ปกติเนี่ยจะมีโต๊ะนั่งทานข้าว แล้วก็ข้างบนตอนนี้คือปิดแอร์กันอยู่เลย เพราะว่าไม่สามารถที่จะรับลูกค้านั่งทานในร้านได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกับเจ้าของร้านนะคะ ชื่อพี่ต๋อม แล้วก็กิจการที่นี่เนี่ยเป็นกิจการครอบครัวที่มีทั้งร้านอาหารชื่อ Cute Corner นะคะ ร้าน Cute เป็นร้านแบบว่าทำคิ้วถาวรด้วย แล้วก็มีโรงแรมเล็กๆอยู่ติดๆกันด้วยค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณต๋อมนะคะ เจ้าของร้านคนสวย วันนี้ก็เลยไม่ได้โชว์หน้าเลย
ใช่ไม่เป็นไรค่ะสุดโทรม
เฮ้ยหน้ากากนี้ดูพิเศษมากอ่ะ หน้ากากอะไรอ่ะ
หน้ากากกัน พี เอ็ม สองจุดห้าซื้อมาให้ลูกนานแล้ว
อ๋อมีตัวกรองด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะเป็นไงบ้างคะ กิจการ อ่ะ พูดถึงแบบภาพรวมของกิจการก่อนกระทบมากน้อยแค่ไหน เราปรับตัวยังไง
ก็ปรับตัวไปเรื่อยๆค่ะคือกระทบหรือเปล่าก็ต้องกระทบอยู่แล้วทุกคนเขาก็กระทบกันหมดอะนะคะคือแต่มีร้านเสริมสวยก็มีคำสั่งให้ปิดไปอยู่แล้วคือก่อนหน้านั้นมันก็
อืม อืม ค่ะ
คือมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าคนเขาก็กลัวๆสมมติว่าเขามาเขาก็ถามว่าไปไหนมาหรือเปล่าระแวงอะ
อ๋อโอเค
ระแวงไประแวงมาว่าแบบ
เพราะมันต้องแบบว่าอยู่ใกล้กัน
จะมีลูกค้าจีนไหมมีอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบคือร้านเรามันเป็น
ค่ะ
sterile หมดอยู่แล้วหรือว่าอย่างที่พักข้างบนเนี้ยตั้งแต่ต้นปีก็ทยอย
อืมอืม ก็คือส่วนที่เป็นโฮสเทล
คอน ใช่ที่พักก็จะเป็นแบบ bed and breakfast มีลูกค้ามากินแต่ว่ามันมีแค่แบบสามห้องเท่านั้นนะคะก็รวมอาหารเช้า
อืม ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าเอาจริงๆครึ่งหนึ่งก็จะเป็นชาวจีนเนาะแล้วก็ยุโรปต่างๆมาจากเกาหลีนู่นนี่นั่นญี่ปุ่นอะไรอีกสักครึ่งหนึ่ง
อ๋อ หายไปเยอะไหมคะ
เออไม่มีแล้วค่ะตอนนี้แล้วก็ส่วนของร้านอาหารเนี่ย
อืม
ปกติก็จะ service ลูกค้าข้างบนแล้วก็มีพวกอาหารเช้ามี
ค่ะ อืม ก็มีคนออฟฟิศแถวนี้มากิน
ให้ คน ออฟฟิศว่างแล้วคนที่เขามาคือนักท่องเที่ยวเยอะค่ะส่วนใหญ่ต่างชาติ
นักท่องเที่ยว อืม
คือจะแบ่งเป็นสองก้อนนักต่างชาติเนี่ยตอนเช้าจนไปถึงตอนเย็นถ้าตอนเย็นไปถึงค่ำเนี่ยจะเป็นลูกค้ามาจัดเหมือนสังสรรค์กันหรือว่าตอนเที่ยงออฟฟิศแถวนี้เขาก็จองมาแบบว่าห้าคนสิบคนมาทานข้าวกันให้เราทำเซต
ค่ะ อือฮึ หายไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เกือบร้อยนะคะ <laughs> อย่างตั้งแต่พอเขาประกาศเนี่ยไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าห้ามทานที่ร้านอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ก็เขาก็บอกว่าต้อง delivery แต่ด้วยความที่ต๋อมก็เป็นคน วุ่นวายกับการแบบรายละเอียดมากเราก็เราก็เลยไม่เคยมีนโยบายว่าเราจะ delivery นอกจากว่า
อืม
ลูกค้าที่ผูกปิ่นโตเขาก็ให้คนรถมารับเราทำอาหารไปเขาก็มารับทุกเย็นทุกเย็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีกล่องเป็นกล่องแบบกล่องแก้วฝาปิดล็อกอะไรเราก็ส่งไปส่งมากันคือขวดอะไรเราก็เราก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
concern นะคะแล้วเราก็ไม่อยากแบบให้มันมีกล่องพลาสติกเยอะๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืม
ก็เลยไม่เคยมองเรื่อง delivery เพราะว่าพอ delivery ก็อะไรอุปกรณ์มันเยอะอะเราจะทำยำเราก็ต้องแยกน้ำเราก็ต้องแยก
ค่ะ อ่า อ่าค่ะ
คือวุ่นวายไปเอง
ตอนนี้ก็เลยต้องมาทำ Delivery เป็นหลัก
ต้องทำทุกอย่างที่มันเป็นแบบนั้นคือทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ว่า delivery คือ คือคือถ้าลูกค้าอยู่แถวนี้เราต้องเอายกจานไปให้เขาแบบปิดฝาอะไรเงี้ยเราก็จะทำ
อ่า
ก็ถ้าก็ก็ทำแบบนั้นหรือว่าถ้าลูกค้าที่อยู่แถวนี้แล้ว
โอเค ค่ะ
Delivery แล้วเขาสามารถมารับได้เอากล่องกลับมาคืนไปมาได้แล้วก็จะให้เขาทำ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ปรับมาเรื่อยๆคือพอพูดถึง
ค่ะ
Delivery เขาก็คนก็คิดว่าเป็นร้านอาหารก็ Delivery สิบอกอุ้ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นป่ะ
อ่า volume มันก็หายไปเยอะเหมือนปรับโมเดลธุรกิจไปเลยเหมือนกัน
ใช่ ทุกอย่างทุกอย่างแล้วก็เรื่องของราคาคือ
ค่ะ อืม
เอาจริงๆเวลาที่เขามาทานที่เนี้ยเราก็ต้อง
อ่ามันได้ service มัน
service มันก็จะมีราคาประมาณนึงทีนี้
ค่ะ
กลายเป็นว่าถ้าเรา Delivery เราก็ไม่อยากให้ลูกค้าจะต้องมาจ่ายค่า service ถูกไหมคะ
ค่ะ
เราก็อาหารเราก็ต้องคุณภาพเท่าเดิมแต่ว่า
<laughs> แต่ถูกลง
แต่ต้องถูกลงเพราะว่าเขาก็จะได้ชีวิตง่ายขึ้นเพราะว่า
โอเค อ่าฮะอ่าฮะเพราะทุกคนก็จะพยายามประหยัด
หลายๆอย่างอ่ะมัน ใช่เพราะทุกคนเป็นอย่างนั้น
แต่ในขณะเดียวกันจริงๆแล้วต้นทุนเราไม่ได้ลดลงมาเท่าไหร่หรือเปล่าเพราะว่าอย่างถ้าร้านที่ต้องเช่าคือค่าเช่ายังมี
ไม่ได้ลดเลยเพราะกล่อง ใช่
ความท้าทายหลักของเจ้าของกิจการอย่างหนึ่งคือการรักษาจำนวนพนักงานเท่าเดิมไว้ในขณะที่ ตัว income รายได้ที่ได้มาเนี่ยมันหายไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยตรงนี้ทำเป็นยังไงคะ
ถูก ก็อย่างคืออย่างร้านเสริมสวยเนี่ยก็คือเอาน้องเขามูฟมาทำช่วยทำที่นี่แบบเต็มที่เต็มตัวพนักงานที่เรามีอยู่เราก็คือเราไม่ได้ใช้คนเยอะมากอยู่แล้วเพราะต่อมก็ทำครัวเองอะไรเองแล้วก็
อืม อืม อืม
แต่ว่า แต่ว่ามันก็ต้องมีคนคือเนี่ยอย่างเดือนปกติเราจะมีพนักงานที่เท่ากับพนักงานที่แบบทำครัวได้เตรียมของในครัวได้แล้วก็
อืม
ทำความสะอาดทั้งหมดเนี่ยห้าคนเพื่อให้เขาหมุนเวียนไปหมุนแบบจะได้พักผ่อนได้มีวันหยุดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ห้องก็เวลาที่ร้านอาหารต้องการคนห้องก็ทำไปได้
อ่าแล้วตอนนี้ฮะ
ทีนี้ ตอนนี้ก็บอกกับน้องน้องทุกคนบอกว่าพี่ก็คงจะมีเงินที่แบบจะจ่ายแบบเต็มที่เต็มเดือนเนี่ยแค่เดือนมีนาเมื่อตอนเดือนที่แล้วแล้วก็บอกเขาว่า
อืม
ถ้ามีใครสมัครใจคือเดือนเมษาเนี่ยไม่รู้จริงๆเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงจะจบที่ไหนแล้วเราจะขายคือที่เราปรับมาทุกวันนี่ปรับทุกวันเลยนะคะวิธีการ delivery หรือว่าเมนู
อืม ค่ะ
เราก็ เราก็พยายามพี่อย่างงี้ก็บอกน้องเขาว่าแบบเมษาพี่ไม่แน่ใจนะอาจจะได้ครึ่งเดือน หรือว่าอาจจะได้แบบเต็มที่เพราะเราก็ไม่อยากไปให้เขาลำบากเดือดร้อนเขาต้องส่งเงินให้บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อือฮึ อืมอืมอ๋อเราก็คือบอกล่วงหน้าถึงความไม่แน่นอนอ่าฮะ
บอก แล้วก็คือใครจะอยู่กับพี่ใครจะ volunteer ถ้า volunteer เนี้ยก็คือเดี๋ยวเอาสตังค์ไปได้นิดหน่อยกินขนมกรุบกริบอะไรเงี้ยก็
ก็คือออกอ่าฮะ
ก็มีออกไปสองคนก็เหลืออยู่สาม
ค่ะ อือฮ
แล้วก็
ึ
ก็คืออ่ะที่อยู่กันเนี้ยก็บอกน้องเขาเข้าใจอ่ะถ้าเกิดเป็นแบบที่อย่างนี้กันแล้วเขาก็เข้าใจว่าแบบเออเดี๋ยวลองสู้กันไปสู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะก็
ค่ะ อืม
ก็ลองดูเพราะเราก็ต้องปรับอย่างเงี้ยพอวันแรกก็ตกใจว่าแบบเอ๊ะเขาจะหยุดเขาจะไม่หยุด
เคอร์ฟิวมีปัญหากับเราไหมคะ
เออก็ตลาดตลาดเขาก็พอเขาเคอร์ฟิวเขาก็เปลี่ยนจากที่เขาเคยขายขายสมมติของสดไก่
อืม
อะไรพวกเนี้ยเขาขายตอนเที่ยงคืนไปจนถึงเช้าเขาก็ปรับใหม่เขาก็บอกเออเขาจะมาทำตอนหกโมงถึงส่งเคอร์ฟิวสี่ทุ่ม
อืม อืม อืม
ถ้าเราสั่งเอาไว้ก็พอตีสี่ลูกน้องเขาจะออกมาจากสี่ทุ่มถึงตีสี่เขาจะมาส่งของให้อะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าอย่างวัตถุดิบพวกผักพวกอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตั้งแต่มีมาก็ก็หายากค่ะกลายเป็นว่าคือผัก ผักก็แพงขึ้นนะแล้วก็
ผักแพงขึ้นจากเคอร์ฟิวด้วยเหรอคะ
หมายถึงว่าผักมันก็คือมันคนมาน้อยอะค่ะก็มันคือมันก็ช่วงนี้มันจริงมันของมันจะแพงหน่อยอยู่แล้วถ้าผักอะนะคะ
อ๋อ อืม คือมันค่อนข้างมีผลกับห่วงโซ่อุปทานด้วยแต่ก็เอ่อเหมือนกับว่าทุกคนค่อนข้างจะรู้สึกถึงความจำเป็นเราเห็นด้วยหรือเปล่ากับมาตรการแบบนี้จริงๆแล้วมันจำเป็นไหมหรือมันเราคิดว่ามีทางอื่นอีกไหมคะ
ใช่ คือในเรื่องของมาตรการเนี่ยคือไม่มีความรู้เลยแต่ไม่ได้มีความรู้เลยว่าจะต้องทำไงหรือไม่ต้องทำยังไงแต่ว่าถ้าหากบอกมาแล้วเรายอมปฏิบัติตามเราก็จะทำปฏิบัติตามแต่เราอยากให้ทุกอย่างมันปฏิบัติแล้วมันดีขึ้น
อืม
คือเอาจริงๆนะตั้งแต่ที่แบบปิดมาเนี่ยแล้วก็จะต้องปิดต่อไปเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยถ้าปิดแล้วเขามีนโยบายมาบอกว่าเนี่ยระหว่างนี้เราจะทำอันนั้นอันนี้ระหว่างที่เราต้องหยุดเราต้องไม่มีเงินเราต้องแบบดิ้นรนมากเลยนี่ทำงานเป็นแบบเหมือนเป็นมีคนสามคนแบบเหมือนเป็นแบบเป็นสามเท่านะเพราะว่าเพราะมันก็ต้องทำอะไรเยอะขึ้นแล้วก็แบบอะไรที่เราไม่เคยแบบสนใจทำหรือว่าแบบประกาศในสื่อโซเชียลว่าเรามีอะไรขายบ้างเข้าไปทุกสื่อทุกอะไรเงี้ย
<chuckles> อ่า อืมอืม ค่ะ
คือเราก็ทำเราก็รู้ว่าทุกคนทำ แต่ว่าอยากได้อะไรที่มันแบบ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมชัดเจนหน่อยได้ไหมว่าแบบคือมันไม่ใช่ว่าจะบอกว่าโรคมันหายไปเมื่อไหร่แต่แบบช่วยทำอะไรเช่นว่าเราก็ไปดูข่าวของประเทศนู้นประเทศนี้คือสมมติว่าเขาไล่ตรวจไป ถ้าเกิดพบเขาก็เอาเก็บไว้ส่วนหนึ่งหรือว่าแล้วก็เขาก็เอาไปรักษาคนที่ไม่เป็นก็จะได้ดำเนินชีวิตต่อไปได้หรือว่าแบบจะเปิดเปิดปิดปิดจะหยุดไปบ้างอะไรไปบ้างแต่ว่ามันมีความให้เรารู้สึกว่าไม่ใช่ว่านั่งฟังตอนบ่ายสองโมงว่ามีคนติดเชื้อเท่านี้แล้วเราต้องช่วยกันนะเออช่วยก็ได้เราช่วยอะไรอ่ะ
อ่า <chuckles>
งงอ่ะ
คืออยากจะรู้ถึงยุทธศาสตร์แผนร่วมกันว่ายุทธศาสตร์นี้เป้าหมายคืออะไรแล้วระหว่างทางเกิดอะไรขึ้นหนึ่งสองสามสี่ก่อนจะไปถึงเป้าหมายนั้น
ใช่ ใช่ เขาดำเนินการอะไรบ้างใช่หรือว่า
คือตอนนี้เรามั่นใจไหมว่า <chuckles> ว่าสิ้นเดือนเมษาเราจะได้กลับมาเปิดร้าน
เออไม่ไม่ไม่เอาจริงๆไม่มั่นใจหรอกค่ะแต่ว่า ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> ถ้าถึงเมษาแล้วแบบถ้าให้บอกว่าอีกเดือนนึงปิดไปอีกอะไรเงี้ยคือเราต้องหาเงินทุกวันแล้วก็ คือมันมีค่าใช้จ่ายทุกๆวันจริงๆอ่ะค่าเช่าก็ไม่ได้ว่าจะต้องจะคือมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่าช่องค่าเช่าทุกอย่าง
อืม ค่ะ
มันไม่ไหวแล้วอ่ะคือให้ให้ปิดแบบนี้
มาตรการ อ่าฮะก็คือปิดต่อหรือไม่ไม่รู้แต่รู้รู้แน่ๆว่าถ้าต่อจากนี้ไม่ไหวแน่ๆมาตรการที่ทางรัฐมีมาถึง
ตาย
เอส เอ็ม อี อย่างนี้เราถือว่าเราอยู่ในกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่ได้รับความช่วยเหลืออะไรบ้างไหมคะอย่างเช่นเห็นเขาบอกว่าจะมีอะไรนะเงินเงินกู้ หรือหรือหรืออะไรสำหรับ เอส เอ็ม อี อย่างคนทั่วไปเนี่ยเราเห็นว่ามีแบบเอ่อคนละ ห้าพัน บาท สาม เดือน อย่างเจ้าของกิจการเนี่ยเรามีอะไรจากภาครัฐมาบ้างไหมคะ
อื มไม่ได้ข่าวสารตรงนั้นนะคะหมายความว่าไม่ไม่ไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรเพราะว่า
อือฮึ ค่ะ
เอาจริงๆอ่ะ เอส เอ็ม อี ก็คงอาจจะแบบ สำหรับต๋อมเองแล้วต๋อมก็คิดว่าคนที่ควรจะได้อ่ะโอ้คนนี้ที่คนที่ได้เขาแบบต้องได้ห้าพันอะไรเงี้ยเออเขาต้องได้ก่อนเพราะว่าเนี่ยอย่างรถเข็นแถวเนี้ยที่เขาเป็นรถเข็นแบบเขาเรียกอะไรไอ้
อือฮึ
food truck food อะไรเงี้ยเขาเก็บของกลับบ้านไปหมดแล้วนะ
ค่ะ
แล้วเขาก็แปลว่าเขาต้องไปหาปลูกผักอะไรกินแถวโน้นไม่รู้เขาได้หรือไม่ได้
อืม อืม อืมอืม
คือเราเราเราเอาจริงๆเรามีทางเลือกมากกว่าเขาเยอะไง
อืม
แล้วก็ไม่ได้หวังว่าจะมี มีมาตรการใหม่ๆจากรัฐนะเท่าที่เห็นตอนนี้แล้วเอาที่ว่าแบบที่จะต้องทำแล้วทำไปให้ได้ดีปกติไม่ต้องมารับบริจาคกันนะยังแบบ
คือเราไม่ได้หวังว่าเขาจะเอาเงินมาให้แต่เราหวังว่าเขาจะทำให้เราสามารถหาเงินได้
ใช่แค่นั้นเองแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ทุกวันนี้มันไม่ใช่ว่าหาเงินได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้อย่างเดียวก็รู้สึกว่าแบบอย่างในทางผู้ประกอบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้ที่ต้องดำเนินงานในส่วนของภาครัฐอย่างเช่นแพทย์โรงพยาบาลอ่ะ
อือฮึ
คือมีในรายการ list ของการต้องรับบริจาคเยอะมากเลยอ่ะเราก็อยากช่วยทุกคนแต่ว่าเราก็แค่เราก็ต้องช่วยเด็กในร้านช่วยคนนู้นคนนี้ที่อยู่ใกล้ๆตัวเราก็แทบจะไม่รอดแล้วอ่ะ
อืมอืม อืมอืม
แต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบเดี๋ยวก็แบบเออถ้ามีหน้ากากช่วยแบบรุ่นนี้ให้มาบริจาคที่โรงพยาบาลแล้วเออแล้วมันหายไปไหนอะมากหน้ากากอะทำไมมีเรื่องบริจาคเยอะจังคืออย่างอันเนี้ยที่ร้านก็เข้าโครงการที่เขาชื่อ
อืม
Food for Fighter นะคะที่ส่งไปให้
อ่าค่ะที่ส่งให้คุณหมอ
บุคลากรทางการแพทย์อะไรต่างๆคือยินดีช่วยมากๆแล้วก็มีพวกพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักเป็นลูกค้าเราเป็นลูกค้าประจำหรืออะไรเขาก็ช่วยเอาเงินมาบริจาค
อือฮึ อือฮ
เพื่อที่จะเอาเข้าโครงการบริจาคผ่านเราแล้วก็เอาไปบริจาคเข้าไปในบัญชีของเขาแล้วเขาก็
ึ ทำอาหาร ค่ะ
จะจ่ายแจกมาว่าเออร้านนี้จะได้กี่วันอะไรอย่างเงี้ยมันก็กระจายไปสัปดาห์หนึ่งอาจจะสักครั้งหนึ่งสองครั้งแล้วก็ราคามันก็
ร้านไหนส่งเท่าไหร่ อ่าฮะ ค่ะ
คือเราถ้าเออถ้าเทียบกับคุณภาพของอาหารหรือว่าราคาที่เราขายอยู่แล้วคือคือแทบจะไม่ได้อะไรแต่ว่าเราถือว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราทำได้แล้วก็ช่วยเหลือบ้างอะไรบ้างแล้วมันก็ไม่ได้แบบไม่ใช่ว่าเอาแต่เอาเงินไปเพราะว่าให้เราแบบเงินอย่างเดียวเราก็ไม่ไหว
ถูก อืม มีส่วนช่วยเหลือ อืม ค่ะ กังวลอะไรมากที่สุดกลัวติดโควิดไหม
ไม่กลัวค่ะ
<laughs> ทำไมถึงไม่กลัว
คือ ก็ เรามีวิธีป้องล้างมือแล้วก็
ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่กังวลที่สุดไม่ใช่โรคโควิดกังวลอะไร
กังวลว่าอย่าปิดอีกนะคะพอแล้วหรือว่าแบบ
<laughs>
มีความหวังว่าแบบเออ บางทีเขาอาจจะบอกว่าแบบเออดูแล้วแบบตัวเลขมันอย่างงู้นอย่างนี้แบบกลางเดือนเปิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อื ม
มีมีความหวังแค่แบบนั้นจริง
อ่าอ่าก็หวังว่าอาจจะขยับขึ้นมาเร็วขึ้นด้วยซ้ำไปถ้าทำได้
ๆถ้าแต่ว่าแค่แบบแค่แบบอย่างน้อยๆอย่าอย่าไปปิดเพิ่มค่ะเพราะว่าตายจริงๆอ่ะไม่ไหวแล้วจริงๆขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะ โอเคโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ อ่านี้มองจากลิบๆก็ได้ไปข้างหลังนู้นน่ะจะเป็นร้านนวดติดติดกันประมาณสี่ห้าร้านนะคะแล้วก็ตอนนี้ปิดหมดทุกร้าน ก็วันนี้เราก็อยู่กับเพจสำนักข่าวพลังมดนะคะฝากแชร์ด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่าร้านอาหารก็ตามกฎนะคะ ก็เอาโต๊ะเก้าอี้ขึ้นไม่สามารถนั่งทานได้ ซึ่ง เท่าที่จากที่คุยมาเนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีเสียงไปในทางเดียวกัน ก็คือค่อนข้างจะเข้าใจนะค่อนข้างจะเข้าใจว่ามาตรการเนี่ยทำเพื่อพยายามที่จะควบคุมโรค แต่สิ่งที่ทุกคนอยากจะให้เกิดขึ้นก็คืออยากให้มันจบเร็ว อย่างเมื่อกี้พี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาบอกว่ามาตรการจะแรงกว่านี้ก็ได้จะเคอร์ฟิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ให้ไปไหนเลยก็ได้ แต่ว่าต้องทำให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพื่อที่ได้จบเร็วนะคะ เพราะว่าอย่างที่เจ้าของร้านคิวคอร์เนอร์นะคะบอกเมื่อสักครู่ก็คือว่า ถ้าจะต้องปิดต่อไป หลัง สามสิบ เมษายนนะคะ พี่ต๋อมก็บอกว่าไม่ไหวแล้วนะคะไม่ไหวแล้วนะคะโอเคค่ะก็จบด้วยภาพของถนนสุขุมวิทก็แล้วกันแล้วก็หวังว่ามันจะเปลี่ยนไป เร็วๆนี้นะคะ โอเค ก็ให้กำลังใจทุกคนค่ะแล้วก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสก็จะมาไลฟ์กันใหม่นะคะวันนี้ที่มาพูดคุยกันก็อยากจะให้มีเสียงของประชาชนเนี่ยสะท้อนกลับไปถึงรัฐบาลบ้างค่ะเพื่อหามาตรการที่เหมาะสมที่สุดทั้งในการรักษาความปลอดภัยทางสาธารณสุขแล้วก็ในการรักษาชีวิตทางเศรษฐกิจของประชาชนนะคะแล้วเจอกันค่ะ